อยากเลี้ยงหอยขมรัตนะและหอยโข่งใต้ เลี้ยงในกระมังหรือกระบะผสมปูน พื้นที่จำกัดเลี้ยงแบบไหนทำบ่อน้ำแบบไหนดี เดี๋ยววันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูสามแบบ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพามาดูบ่อน้ำที่เราเคยทำให้เพื่อนๆดูนะ มีสามบ่อนี่บ่อที่หนึ่งน้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่อที่สองน้ำคลองแล้วก็บ่อตรงนู้นนะครับ ซึ่งเป็นน้ำประปาที่ผมแช่ไว้ในถัง ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะ อันนั้นนะหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนิดๆแล้วสามบ่อ จะมาให้ดูตัวอย่างน้ำนะเพื่อนๆ ตัวอย่างน้ำอันเนี้ยจะบอกว่าเป็นน้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทีเนี้ยผมไปเก็บผักคลองผักอะไรมาใช่ไหมรอบหนึ่งเราก็เอามาใส่ในบ่อนี้ แล้วน้ำมันก็เน่าแล้วมีหอยคันเยอะไปหนึ่งรอบนะ ที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆดู ผมได้ทำการถ่ายน้ำไปสักเกือบสิบวันจำวันแน่นอนไม่ได้ต้องไปไล่ดูคลิปนะเพื่อนๆว่าวันที่เท่าไหร่นะ เพื่อนๆสังเกตน้ำเห็นไหมอันนี้คือผมจะให้ดูตัวอย่างนะ น้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ่ายน้ำไปแล้วหนึ่งรอบ เพื่อนๆดูน้ำสีน้ำให้เดากันในใจว่าใสไหมโอเคไหมสำหรับผมนะ ผมเฉยๆผมว่ามันไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ผักผมจะใส่ไม่เยอะนะเพื่อนๆสังเกตจะมีแค่นี้เองหลังตั้งแต่ตั้งแต่ที่ไทยเปลี่ยนน้ำไปแล้วนะ จะเป็นแบบนี้ ดอกจอกอยู่ในร่มจะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ อัตราการเน่าจะเยอะกับผักตบชวานะครับ ที่อยู่ในร่มเนี่ยจะไม่ค่อยแตกกอนะเพื่อนๆผมมองว่าผักตบชวาเนี่ยอยู่ในน้ำไหลอ่ะจะโอเคกว่า แล้วก็หอยคันที่ติดมาเนี่ยแบบนี้เนี่ยเยอะมากเห็นไหมผมอ่ะเหมือนเป็นโรคจิตแล้วทุกวันเนี้ยคือต้องมานั่งบี้หอยคันนะเพื่อนๆต้องมาส่องแบบเขาเรียกว่าอะไรกดอ่า กดตัวเขาอ่ะมามามาทำให้เขาตุย แล้วก็มาแบบมาเกาะขอบแบบนั้นเนี่ยมันจะเกาะขอบแบบนี้ใช่ไหมตอนคืนก็มาส่งไฟแล้วก็มากดแปะแปะแปะตามขอบกระถาง อันนี้บ่อที่หนึ่งอืมเป็นแบบนี้หอยคันเนี่ยเยอะ ถามถามว่าผมไปหาข้อมูลมาเยอะๆนะมันเป็นอันตรายมากไหมจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายมากต่อ ต่อเขาเรียกว่าอ่าต่อในระบบน้ำต่างๆ แต่ว่าถ้ามันเป็นน้ำไหลมันจะโอเคดังนั้นสิ่งแก้ไขคือถ้าไม่ใส่ออกแบบเนี้ยก็ใส่ปั๊มที่มันแบบทำให้น้ำกระเพื่อมแบบบุ๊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 บอย่างนี้ตลอดเวลามันจะดีดีกว่านะผมคิดว่ามันจะดีกว่า ดีกว่าออกแบบนี้นะเพื่อนๆก็แล้วแต่พื้นที่ใครจะสะดวกนะอ่ะอันนี้บ่อที่หนึ่งน้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่แค่นี้คือที่ที่มาถ่ายเพื่อนดูวันนี้จะบอกว่าผมอะเตรียมการที่จะย้ายอ่าเจ้าหอยขมรัตนะ แล้วก็ลูกหอยโข่งใต้นะที่ผมเลี้ยงไว้อะตอนนี้เขาจะได้ครบเดือนแล้วเออผมก็จะย้ายเขามาลงบ่อ ซึ่งจะเอาบ่อนี้ก็เลยจะเปลี่ยนน้ำอีกรอบนึงเพราะว่าเห็นน้ำเขาขุ่นๆแล้ว อ่ะทีนี้ มาดูน้ำคลองนะเพื่อนๆนี่ น้ำคลอง เริ่มขุ่นแล้วสองบ่อนี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำพร้อมกันนะเพื่อนๆ พร้อมกันเลยดูดน้ำออกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองบ่อที่ถ่ายนะพร้อมกันวันเดียวกันหลังจากที่น้ำมันเน่าแล้วก็ผมอะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะเราก็เอาผักตบออกไปเหลือไว้แค่นี้เอง นะซึ่งผมมองว่ามันเหมือนผักมันจะเน่าเพื่อนๆนะก็มีดอกจอกตอนแรกมันจะมีแค่สามดอกเองนะแต่ตอนนี้มันเริ่มเริ่มขยายเยอะละ นะเริ่มขยายเยอะ แต่น้ำจะบอกว่าน้ำคลองจะไม่ไม่ใสแจ๋วนะนอกจากตอนแรกที่เพื่อนๆไปเอามาคือมันเป็นน้ำคลองที่เริ่มใสแล้วผมเนี่ยไปเอาน้ำคลอง อ่าตอนที่ฝนตกใหม่ๆแล้วก็เป็นทางแบบไหลผ่านมาแบบนี้เพื่อนๆคือน้ำมันขุ่นอยู่ไม่ใสแต่ผมมองว่ามันเป็นทางน้ำผ่านซึ่ง เขาเรียกว่ามันจะชะล้างสารเคมีไปเพราะว่าโดยรอบที่ผมอยู่เขาจะทำนากันครับเขาก็จะฉีดยาฉีดอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมผมก็อ่ะไปเอามาแล้วก็ไปเอาดินเข้ามาด้วยดินก็คือมันจะเป็นสีขาวๆนะเป็นสีขาวๆผมก็จะเอาทรายผสมดินนะหนึ่งเลยตะกอนเยอะนะตะกอนเยอะขุ่นเร็ว ขุ่นเร็วอาจจะเป็นเพราะว่าพืชผักหรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่ผมเอาไว้ครั้งแรกอ่ะมันเน่าแล้วมันก็ค่อยๆร่วงไปนะแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าผมเอาปลาหางนกยูงมาปล่อยถามว่าจำนวนตัวมันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วผมสังเกตดูเวลาตอนคืนผมมาส่องไฟอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นพื้นดินปนทรายใช่ไหม มันจะมีดินเยอะออกมาละ อ่าพวกน้อนนอนปลาน้อนนอนปลาทั้งหมดเนี่ยคือน้องเขาเนี่ย จะชอบมานอนเล่นตรงดินครับผมสังเกตแล้วนะ คือผมมันจะมีทรายกับดินใช่ไหมแล้วก็ มีบนอิฐแบบเนี้ยเขาจะไม่ค่อยนอนเขาจะไปนอนแบบดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่อยู่บนดินมากกว่ามันอาจจะทำให้น้ำขุ่นไหมผมว่ามันก็มีส่วนส่วนหนึ่งแล้วทั้งสอง บ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือจะโดนแสงช่วงตรงนี้ประมาณบ่ายสามนะเพื่อนๆบ่ายสามถึงตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงนะ ก็แสงมันจะหบละจะโดนแสงประมาณสัก สองถึงสามชั่วโมงนะช่วงเช้าก็ แสงตรงๆไม่เจอเจอแต่มันจะทะลุใบไม้มาแต่ว่ามันจะมีความสว่างความโปร่งของพื้นที่อยู่แล้วนะครับ น้ำออกมาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆดู เนี่ยถือว่าใสไหม ผมว่ามันก็ใสส่วนหนึ่ง แต่ ผมว่ามันจะขุ่น <laughs> มันจะขุ่นนะ มันขุ่นๆนะเออมองออกไหมเนี่ย ผมว่ากล้องมันเห็นไหม ผมพยายามอันนี้แล้วกันนะผมไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นชัดมากน้อยแค่ไหน จอมันเล็กด้วยประมาณนี้นะเพื่อนๆ อายุหนึ่งเดือนนะกับอันนี้อ่าให้ดูอีกรอบอันนี้ใส่ออกเยอะละ คือมันไม่ได้ขุ่นมากครับตะกอนเริ่มขึ้นแล้วหนึ่งเดือนนะครับจุดประสงค์ผมปล่อยขุ่นแบบนี้คือผมต้องการให้ตะกอนน่ะเขา ขึ้นตามขอบกระถางแล้วก็จับพวกกระเบื้องพวกหินอะไรที่ผมเอามาลองไว้อะนะ ก็จะประมาณนั้นอยู่ปลาปลาหางนกยุงนี่โคตรเยอะเลยแต่มันไม่ใส มีหอยไหมอันนี้ อุ้ยเนี่ยมีหอยอ่ะต้องมานั่งกดหอยคันเนี่ยเพื่อนเป๊ะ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 เลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอันสุดท้ายเพื่อเป็นตัวตัดสินใจ อันเนี้ยอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะมันจะมีลูกหอยอยู่ในเนี้ยแต่ผมมาแบบมาบี้บี้บี้เต็มเลยตอนแรกมันดูตกใจอะแบบมันน่าจะเป็นร้อยหลายร้อยตัว อ่ะ อันสุดท้าย อันสุดท้ายเป็นแบบนี้ มองไม่เห็นใช่ไหม หนึ่งเดือนเท่ากัน ไม่เคยเปลี่ยนน้ำนะไม่เคยเปลี่ยนน้ำเพิ่มเติมคือ ผัก จอกจอก จอกเยอะขึ้นนะบางอย่าง เขาเรียกว่าอะไรบางอย่างผักกระเฉดผมตายนะตายไปแล้วเนื่องจากว่ากระถางมันล้มแล้วก็รากมันหลุดลอยออกมานะฮะมันเหมือนจะรอดแต่มันเน่าๆนิดนึงผมก็เลยเอาออกแล้วก็ผักแว่นที่เอามาเสริม เอามาปล่อยเลยบางอันมันก็รอดบางอันมันก็ย่อยผมก็ปล่อยไปคิดว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นอาหารของหอยได้ผมก็เลยปล่อยไปนะเดี๋ยวผมจะรื้อผักออกให้เพื่อนๆดูนะ นี่จะบอกว่าเดี๋ยวให้ดูดูรากเขานะ ฮึบ ฮึบฮึบเนี่ยเขาแตกมา จากดอกเดียวนะ ตอนนั้นนะตอนแรกๆมันมีดอกไม่กี่ดอกเองเพื่อนๆอ่ะผมจะลงไว้ก่อน ครับ ไม่อยากกวนเยอะเพราะโดยปกติแล้วอะผมก็จะจะมากวนเขาทุกคืน <laughs> เช้าเย็นมาบี้หอยที่อยู่ตรงขอบ เดี๋ยวให้ดูแบบทั่วๆ มันก็จะเริ่มมีแบบ เน่าๆนะก็ต้องมามีเวลาว่างก็ต้องมาเก็บนะเพื่อนๆ ลืมบอกไป ไอ้กระถางเมื่อตะกี้นี้ที่ให้เพื่อนๆดูอ่ะก็คือ ผมเอาพวกสาหร่าย สาหร่ายหางกระรอกพวกเนี้ยเอาไปเสียบไว้กับถาดดินนะเพื่อนๆเสียบไว้กับถาดดิน เพื่อให้เป็นออกซิเจนให้ปลาแล้วก็ คือผมต้องก็ต้องยอมรับแหละว่ามาดูมาดูเขาทุกวัน อันนี้เป็นใบ ใบผงชูรสเอามาลอยให้แบบให้หอย หอยคันมันมาเกาะตอนมันจะไหม้เนี่ยมันจะมีลูกหอยคันแบบ เต็มมาเพื่อนๆเนี่ยนี่หลายนี่เป็นสิบยี่สิบตัวเลยนะเนี่ยเม็ดเต็มเลยอะ อ่ะให้ดูน้ำ โหยมันน่าจะมืดอะ ยังไงจะเห็น อย่างนี้เห็นไหมเนี่ย ออกใส่ ออกใส่แค่ตัวเดียวนะ ไออันนู้นอะใส่สองตัวทั้งหมดเลยสองกระถางนะ นี่จะให้ดู นี่จะเก็บออก ดูน้ำ เห็นน้ำไหม คือจะบอกว่า ความขุ่นของน้ำนะหนึ่งเดือนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะเพื่อนๆผมจะมองมุมไหนดี เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ฮึบเพราะว่ามันสะท้อนแสง นี่ เห็นยัง น้ำใสติ่งแล้วปลาเยอะ น้องปลาแบบเยอะมากๆผมจำไม่ได้ว่าผมปล่อยไปสิบกว่าตัวหรือเปล่าไม่รู้เป็นปลา ปลาสอดมั้งน่าจะเป็นปลาสอดนะเพื่อนๆเนี่ยน้องเขาอยู่ในน้ำเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือผมจะเน้นพืชน้ำนะ เห็นไหม เนี่ยความใสของเขา นะครับใส่ออกตัวเดียวนะ จะบอกว่าบัวช่วยได้เยอะนะครับบัวช่วยทำให้น้ำใส จริงๆเหมือนจะแบบไม่เชื่อแต่ผมเดินดูหลายที่ไปแอบดูหลายหลายทางแล้วบัวเนี่ย อ่างไหนมีบัวเนี่ยน้ำจะใสมากๆนะ เนี่ย ใส่ปิ้งไหมเนี่ยให้ดูโดยรวม ดูโดยรวมเป็นแบบนี้นะเนี่ย เนี่ยอาหารหอยผมโรยไปลูกหอยน่าจะมีล็อตสองล็อตแล้วผมมาส่อง เมื่อยมือละ ผมแอบมาส่องคือมันมีมันมีรุ่นตัวเล็กๆรุ่นตัวเล็กๆอยู่เห็นไหมเนี่ยอีกรุ่นหนึ่งดูก็รู้เลยว่ามันแบบตัวเล็กๆจ้อยๆมันจะมีอยู่ มันมีอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวดูน้องน้อง อ่า นี่แหละ เน้น ผมมองนะ ใครไม่อยาก เอ่อเขาเรียกว่า ลกแบบผมมากคือข้อดีผมมองว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาอ่างเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลย น้ำใสเหมือนตอนแรกทุกประการแล้วอาหารที่ผมให้นะผมก็จะให้ อาหารกุ้งนะครับอาหารกุ้งให้ดูนะเนี่ย เห็นไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนแรกเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกั้นอีกรอบ นะครับ เห็นไหม อุ้ย ประมาณนี้แหละอะ มองไม่ค่อยเห็น ห่านกุ้งเต็มเลย นี่ ผักเขาไม่ค่อยกินเพราะว่าต้นฉบับเขาเลี้ยง อาหารกุ้งมาแต่ผมว่าเขาน่าจะแอบกินบ้างเลยล่ะ แต่ผมจะเน้นพวกพืชน้ำเนี่ยอันนี้เป็นสาหร่ายผักชี สาหร่ายผักชีสาหร่ายหางกระรอกแล้วก็ บัวเมซอนแล้วก็บัวน้ำแหนจอก ผมมองว่าผักตบเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่น้ำไหลนะไม่จำเป็นหรือว่าถ้าไม่ใช่แบบพื้นที่ที่มันแบบเยอะๆกว้างจริงๆอ่ะผักตบเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ผมสังเกตคือการแตกตัวหน่อเขาจะค่อนข้างแตกช้านะแตกช้าแล้วก็ส่วนใหญ่จะเน่าแล้วย่อยย่อยไปแต่ว่าพวกตอนที่เขาเน่าแล้วย่อยเป็นแบบ เป็นเป็นแบบอย่างเงี้ย ดำๆอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ยคือพวกหอยเขาจะมาเกาะตามขอบกินตามขอบผมว่ามันว่ามันเป็นอาหารธรรมชาติส่วนหนึ่งแหละ แต่ถ้าแบบไม่อยากให้รกไม่ต้องใส่ก็ได้ บัวก็มีเหมือนกันดอกนะครับก็ต้องมาคอยเก็บดอก ดอกที่เขาเน่าแล้วแบบนี้ครับ ใบที่แก่ ก็เก็บออกไปแต่ถ้าตอนผมสังเกตนะคือเขาจะมีลูกหอยอย่างเงี้ยครับ ลูกหอยอย่างเงี้ยเต็มเลย คือเขามันจะมาอยู่ใต้บัวนี่แหละนะ ผมใส่บัวเยอะใส่พืชน้ำเยอะ อ่างนี้ผมจะบอกว่าเนื่องจากว่าอยู่กลางแจ้งนะครับเราก็เขาไม่มีสแลนนะเขาไม่มีสแลน อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆลองตัดสินใจเอาคือมาถ่ายให้ดูเนี่ย เริ่มมีคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านแล้วเริ่มเริ่มมาขอแบ่งหอยลูกหอยผมผมจะบอกว่าลูกหอยตอนนี้มีแค่นิดหน่อยนะครับยังยังไม่ได้แบ่งคือถ้าอยากเลี้ยงจริงๆนะครับก็คือ อ่าไม่ส่งน่าถ้าถ้าอยู่ใกล้กันน่ะถ้าอยู่ใกล้กันก็คือ ให้มารับเอาดีกว่าเพราะว่าจำนวนมันน้อยครับถ้าส่งไม่คุ้มมีพี่คนนึงคือมาขอแบ่งสองตัวอย่างเงี้ยครับแต่ผมยังไม่ได้ ทักพี่แกไปเลยนะว่าพี่เขาอยู่แถวไหนนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆจะแบ่งให้อยู่ครับเพราะว่าผมก็ด้วยความที่ ตอนไปรับของอ่ะ พี่คนหนึ่งที่เขาแบ่งให้อ่ะเขาเขาไม่ส่งเหมือนกันเขาบอกว่าเน้นคนพื้นที่นะครับเน้นคนพื้นที่ที่ อยู่ใกล้กันนะจะได้แบบว่าสร้างรายได้ได้แล้วก็หอยมันจะไม่ค่อยมีผลกระทบ เออเขาก็จะพูดมาประมาณนี้ผมก็เลยวิ่งไปรับกับแกมานะครับก็จะ ประมาณนี้แหละ หนึ่งเดือนโคตรใสแล้วเอาตรงๆนะหนึ่งเดือนเนี่ยผมจะบอกว่า เขา เขาน่าจะอยู่ได้อีกครึ่งเดือนสบายๆอ่ะ ครึ่งเดือนสบายๆเลยผมคิดว่านะพืชน้ำระดับนี้เพราะเราสังเกตตรงที่ว่า ฐาน ด้านใต้ ด้านใต้ของกระบะเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมว่า แทบไม่มีตะกอนเลยเพื่อนๆเพราะว่าพวกรากราก รากของพืชน้ำนะครับเขาจะดักจับตะกอน แต่อันเนี้ยเห็นไหมว่าพืชน้ำมันน้อยคือมันไม่ได้อยู่แบบนี้ตั้งแต่แรกนะอันนี้มันเริ่มขยายครับผมจะมีทิ้งไว้อยู่ประมาณสามดอกสี่ดอกเอง แล้วตอนนี้เขาเริ่มแตกออกมาแล้วแต่น้ำมันจะขุ่น ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ลองเปรียบเทียบดูครับว่า มีพืชน้ำ กับไม่มีพืชน้ำแบบไหนเหมาะกับเพื่อนๆมากกว่ากันนะครับถ้า ข้อดีของน้ำพืชน้ำเยอะกว่านะสำหรับผมนะพืชน้ำเยอะกว่าดีกว่าน้ำใสกว่าแล้วข้อสังเกตเวลาดมน้ำนะครับน้ำมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นเวลาเราดมน้ำเข้ามาดม อย่างเงี้ย ถ้าคุณคุณอย่างเงี้ยมันจะมีเหมือนแบบ กลิ่นน้ำกลิ่นน้ำคอกลิ่นแบบกลิ่นผักน้ำผักที่มันเน่านิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยคือมันจะไม่แบบไม่เหมือนกระบะที่มีพืชน้ำเยอะๆอันนั้นแทบไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับถ้าใครแบบเคยเคยดมกลิ่นคาวของสัตว์น้ำนะของน้ำคลองจะเข้าใจนะที่ผมพูดว่า พอจะนึกภาพออกประมาณนี้นะแต่ ข้อเสียนะครับของพืชน้ำเยอะก็คือ เขาจะดูแลยากมองไม่เห็นตัวซึ่ง มันยากจริงๆถ้าเราจะส่องเขา แต่ข้อดี คือ ถ้าเราเคลียร์พวกหอยคันหอยอะไรเราเรามองดูแล้วว่าเฮ้ยเราทำคีนดีตั้งแต่แรกเนี่ยแบบนั้นนะคือปล่อยยาวไปเลยครับแต่ตอนนี้ผมมันเหมือนโรคจิต เช้าเย็นต้องมาเดินและกลางคืนเนี่ยต้องมาเดินส่องหอยคันแล้วมาบี้แปะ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 เพราะว่ากลัวมันจะเป็นแบบมีเชื้อปรสิตเอาพยาธิมีพยาธิแล้วก็หอยเราก็จะติดทำให้มันเสียหายได้คือเราหลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกว่าหอยตายเนี่ย มัน ต้องตายอยู่แล้วนะเราห้ามไม่ได้แต่เราพยายามให้สูญเสียน้อยที่สุดนะเพื่อนๆ ในส่วนของผักน้อยแบบนี้นะครับก็คือ เราจะส่องและดูแลเขาได้จำนวนตัวได้ง่ายนะแบบเนี้ยผม มองว่าถ้าใครเลี้ยงแบบมีสแลน มีหลังคาคลุมนะพืชน้ำน้อยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่โดนแดดตะไคร่มันจะไม่ค่อยขึ้นเราก็จะทำให้ใสๆนะเดี๋ยวผมจะมีอีกสองกระบะนะครับเดี๋ยวกำลัง ทำอยู่นะกำลังทำอยู่กำลังเตรียมการอะไรอยู่เดี๋ยวจะเอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มันจะดีหรือไม่ดียังไงนะก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่มองแล้วว่าแบบเนี้ยมันต้องทำถ่ายน้ำบ่อยหน่อยเออ ใครที่มีเวลานะครับก็ถ่ายน้ำหน่อยนะการถ่ายน้ำก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่ ตรงเนี้ย จะบอกว่าควรลอง ควรลองอิฐบล็อกสักสองสองอัน ยกสูงขึ้นมาเพื่อดึงน้ำออกนะครับมันจะมีแบบที่บีบแล้วก็อย่างผมนี่คือจะเป็นสายยางผมก็จะใช้สายยางแบบนี้คือหลังจากที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมจะ ดูดน้ำออกนะครับเพราะว่า น้ำมันขุ่นไงแล้วก็ผมจะเตรียมการถ่ายเทลูกหอยลงมาในนี้ละนะก็คือเปลี่ยนบ่อเพื่อ support แล้วก็จะทำอีกสองบ่อเตรียมไว้เพราะว่าต้องต้องทำน้ำสิบห้าวันต่ำๆเลยผมมองว่าสิบห้าวันน่ะมันจะโอเคมากกว่าที่เรารีบเร่งที่จะทำครับอัตราเสี่ยงมันจะน้อยกว่าแต่ถ้าใครทำแล้วเปลี่ยนอยู่ในพื้นที่ตัวเองผมคิดว่า ไม่น่ามีปัญหานะครับก็คือมันไม่ได้ขนส่งไงมันไม่มีการขนส่งระยะไกลเนาะ หอยมันก็จะไม่ตายนะเราแค่ปรับเปลี่ยนสถานที่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆไม่รู้จะไม่รู้ว่าคลิปมันจะยาวไปหรือเปล่าแต่หวังว่ามันจะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเพราะว่าบางกระบะพืชน้ำน้อยแต่เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยเพราะน้ำมันจะขุ่นนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือพืชเยอะน้ำใสเออแต่ตัวช่วยน้ำใสมันมีหลายอย่างนะใครมีทุนก็ใส่หินแม่น้ำใส่ทรายถ้าใส่ดินมันจะเป็นน้ำขุ่นๆแบบนี้แหละครับอันนี้ดินเยอะน้ำมันก็เลยจะขุ่นส่วนตัวมองว่าสีนี้ไม่ผ่านผมก็เลยจะถ่ายน้ำออกแล้วเพื่อนๆอันนี้เป็นสาหร่ายที่เก็บไว้ผมจะถ่ายน้ำประมาณ ออกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณเนี้ยแล้วก็เวลา แล้วก็เวลาถ่ายน้ำเนี่ยคือผมจะใช้ปลายสายยางนะเพื่อนๆ ปลายสายยางเนี่ยดูดดูดขี้ขี้กองเนี่ยออกค่อยๆไล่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 ไปแบบนี้นะแล้วปลายสายผมก็จะเอาตะข่ายเอาไอ้ที่ที่ตักลูกปลารองไว้นะเพราะว่าผมมีปลา มีลูกปลาอยู่นะกลัวลูกปลาเขาจะ หลุดไปตามสายยางนะเพราะว่าเคยหลุดแล้ว
สรุปนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผ่านไปแล้วผมเปลี่ยนไปประมาณสัก อ่าเสร็จไปประมาณสองชั่วโมงกว่านะฝนก็เริ่มตกมาพอดีแล้วก็เอาผักตบที่ผมแช่ อ่า ตัวด่างทับทิมเอามาใส่เพิ่ม ใสขึ้นไหม ตอนเช้าน่าจะใสขึ้นกว่านี้นะอันนี้คือไม่ใช่ตะกอนนะอันนี้เป็นดินทรายที่ผมเอามากองไว้นะเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วก็ ตัวนี้ ใสขึ้นไหมครับดู ใสไหม แต่เพิ่งผ่านไปสองชั่วโมงนะเพื่อนๆนะก็จะได้อยู่ประมาณนี้แหละ นะ ดูน้องน้องปกน้องปลาเนี่ยเขาจะมาอยู่ น้องปลาเขาชอบมาอยู่ตรงสาหร่าย อ่ะอยู่ตรงสาหร่ายเต็มเลยน้องปลา อืมความใส ไม่รู้ว่าจะส่องไฟยังไงดี นะก็จะประมาณนี้ผ่านไปสองชั่วโมงนะเพื่อนๆสรุปก็คือผมมาเอาน้ำออกประมาณ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า จะทิ้งไว้อีกประมาณสักเจ็ดวันก็จะเปลี่ยนเอาหอยลงมานะ สรุปแล้วโดยส่วนตัวผมนะผมจะสรุปให้นะ น้ำประปานี่แหละดีที่สุดแล้วเพราะว่าเขามีระบบฆ่าเชื้อโรคมาตั้งแต่ต้นทางนะครับสำหรับ คนที่อยู่บ้านจัดสรรหรือว่าอยู่ในเมืองนะครับที่มีน้ำประปาใช้ก็น้ำประปานี่แหละครับไม่ต้องไปดิ้นรนผัก หรือว่าพืชน้ำก็ คลีนคลีนเอาคลีนกับด่างด่างทับทิมซื้อที่ไหนหรือไปเอาในคลองมาก็ นี่แหละแช่ด่างทับทิมมานะครับมันก็จะปลอดพวกหอยหอยคันอะไรพวกเนี้ย นะมันก็จะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้ครับอันนี้คือที่ผมทำอย่างเงี้ยจะบอกว่าผมอะลองแล้วก็เทสก่อนนะเพื่อนๆว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะจะใช้น้ำแบบไหนดีใช้ทับแล้วก็ทำลักษณะไหนเพราะว่าพื้นที่ผมเนี่ยมันมีทั้งกลางแจ้งแล้วก็ ในร่ม อ่ะก็จะได้คำตอบและผมเนี่ยคือโครงน้ำประปานี่แหละสรุปของผมอ่ะคือจะใช้น้ำประปานี่แหละแล้วก็ใช้พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็พวก อี เอ็ม หรือว่าน้ำยาปรับน้ำใส ผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้ามาช่วยแทนนะครับเราก็ใส่พืชน้ำไปเยอะๆไอ้กระบะเนี้ยคิดว่าน่าจะใส่ใส่พืชน้ำไปอีกแบบครึ่งหนึ่งอ่ะ คือผมสังเกตนะครับก็คือเวลามาส่องน้องตอนกลางคืนเนี่ย พวกตะกอนเนี่ยมันจะ มาจับกันอยู่ที่รากของพวกดอกจอกผักตบชวาพวกนี้นะครับ นะ เนี่ย ตะกอนเขาจะจับอยู่เห็นไหม มีตะกอนอยู่เห็นไหมอ่านี่ฮะเห็นไหมฮะ ก็คือมันจะเป็นตะกอนอยู่ มันจะจับอยู่กับรากแล้วก็จะทำให้น้ำใสนะเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม ผมไม่แน่ใจ เห็นหรือเปล่าฝนตกแล้วด้วย <laughs> ดู ดูหอยหอยก็มีปลาก็มี ผมไม่รู้ว่าเห็นไหมด้วย ไปแล้วฝนตกแรงด้วย โอเคโอเค เพิ่งตกมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ทำเสร็จก็ฝนตกเลยน้ำก็จะผสมน้ำฝนเข้าไปอีก
ส่วนคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไปมากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆและหลายท่านนะครับเลือกแบบที่เราเหมาะสมแล้วก็ เราดูแลง่ายเอาสะดวกเราไว้ก่อนนะ แต่การเตรียมตัวก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อมก่อนแล้วค่อยไปหาซื้อพันธุ์นะลูกหอยมาแล้วก็พันธุ์จากเจ้าของแต่ละคนก็พยายามคัดเลือกกันหน่อยนะครับมิจฉาชีพเยอะเหลือเกินนะฮะณช่วงนี้ผมเองรู้สึกว่าก็โดนเหมือนกันนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากจะบอกเลยว่าแนะนำอะไรใครตรงไหนครับเพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจเลยนะเพื่อนๆจริงๆมิตรเยอะมากนะโปรไฟล์ดีผมโดนอะไรที่มันดีเกินไปสร้างภาพบอกเลย